สวัสดีครับOTractor อุดรธานีนะครับผม วันนี้ 5 พฤศจิก68 นะครับ จัดส่งรถนะครับคูโบต้า L3608 นะครับผม ที่ นาข่านะครับอุดรธานีนะครับผม อันนี้ลูกค้า test รับรถนะครับ ลองจนพอใจแล้วค่อยรับรถนะครับ ลองให้เต็มที่ได้เลยนะครับ อันนี้ส่งรถนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าลองเสร็จปุ๊บนะครับถ้าผ่านถูกใจนะครับค่อยเคลียร์ตังค์นะครับ คันนี้เป็น36 DT นะครับตัวรถใบดันนะครับ จบอยู่ที่ 245,000 บาทรวมส่งนะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ 245,000 บาทนะครับคันนี้ ส่งฟรี200 กิโลนะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานมีประกันให้นะครับโทรหาเราได้นะครับOTractor อุดรธานีนะครับ 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับเข้ามาลองรถได้นะครับอำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับ โทร 0613911117 นะครับ อยากได้รุ่นไหน มีงบเท่าไหร่นะครับ โทรมาคุยกันก่อนนะครับ จัดให้ได้ตามงบเลยนะครับมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่แสนต้นๆครับผม L34 L45 L36 M 5000 นะครับ อยากได้กี่แรงมีงบเท่าไหร่นะครับ เราสามารถจัดให้ตามงบได้นะครับ จัดให้ตามงบได้เลย นะครับ มีมากมีน้อยไม่เป็นไรหรือถ้าเกิดงบไม่พอ รถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งช่วยได้นะครับ อยากได้รุ่นไหนนะครับ งบเท่าไหร่โทรมาคุยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเสนอนะครับเสนอให้นะครับว่าถ้ามีงบเท่านี้ ได้รุ่นนี้ นะครับสเปคอะไรบ้างอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับOTractor อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับโทร 0613911117 นะครับผม ฝาก ไว้ด้วยนะครับ